เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี
ในฐานะที่บริษัทของคุณเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคม วันนี้คุณดูแลสังคมรอบๆบริษัทของคุณอย่างไร
ธุรกิจไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในสังคมที่ล้มเหลว คือคำกล่าวของประธานสภาธุรกิจโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งในหลายเวทีเรามักได้ยินนัก CSR หยิบยกคำพูดนี้มาบอกกล่าว เพื่อชี้ให้เพื่อนนักธุรกิจมีความตื่นตัว หันมามีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับชุมชน และสังคมรอบข้าง แนวคิดการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนนั้น ไม่ใช่แค่กิจกรรมการให้การบริจาคแล้ว แต่เป็นการมองในมิติของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับ แต่คือการคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมสร้างความยั่งยืน หรือความเจริญร่วมกัน ซึ่งแน่นอน ภาคธุรกิจต้องเป็นฝ่ายขันอาสาลงไปช่วยเหลือชุมชน ดังเช่นกรณีของบริษัทน้ำตาลมิตรผล ซึ่งทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำตาล ที่ลงไปช่วยพัฒนาพันธุ์อ้อย ให้ชาวไร่อ้อย ทำให้บริษัทมีวัตถุดิบในการทำธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ขณะที่คุณภาพชีวิตและรายได้ของเกษตรกรดีขึ้น
บ่อยครั้งที่มีคนพูดนะคะว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการที่เราได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือการให้นะคะนั้นมิตรผลก็เช่นเดียวกันสิ่งที่เราขันอาสาไปทำก็คือการไปสร้าง ศักยภาพของชุมชน เช่นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำไร่อ้อยอย่างยั่งยืนนะคะเรามี อาร์ แอนด์ ดี ของเราก็ไปช่วยพัฒนาเรื่องของพันธุ์อ้อยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวไร่อ้อยในเรื่องของการจัดการที่ ให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเราช่วยทำให้ เกษตรกรมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น มีรายได้มีผลกำไรมากขึ้น ซึ่งก็เป็นผลดีกลับมาในเชิง CSR ก็คือเราวินวิน มิตรผลก็จะได้อ้อยเป็นวัตถุดิบในการที่จะมาพัฒนาธุรกิจ
ด้านเครือสหวิริยา ซึ่งทำอุตสาหกรรมเหล็กมากว่า ห้าสิบสี่ ปี และมีโรงงานในพื้นที่อำเภอบางสะพานมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตระหนักว่าการที่โรงงานเข้าไปตั้งในชุมชน โรงงานก็ควรจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาความเจริญให้กับชุมชน โดยหลังจากพบปัญหาว่าชุมชนมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ปากท้อง จึงมุ่งที่จะมีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ซึ่งควบคู่ไปกับการดูแลกระบวนการภายในโรงงาน ไม่ให้สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่อชุมชน มีการรับลูกหลานของคนในชุมชนเข้าไปทำงานกว่าร้อยละเจ็ดสิบ บริษัทได้จัดทีมพนักงานลงพื้นที่ไปสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการตั้งธนาคารชุมชน พัฒนาอาชีพให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ จนเกิดธนาคารชุมชน สิบเอ็ด แห่ง เกิดสภาผู้นำชุมชนระดับหมู่บ้าน ที่มาร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ทั้งด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม
การทำ CSR ที่ดีของภาคธุรกิจก็คือการที่ทำธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และมีการดูแลบริหารจัดการ และการดำเนินการที่จะเกื้อหนุนต่อชุมชน และก็สังคมในพื้นที่ที่โครงการหรือว่าโรงงานตั้งอยู่ เมื่อชุมชนเข้มแข็งนะคะ เราฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกในชุมชนก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างได้อย่างสันติสุขหรือว่าเกื้อกูลกันนะคะ
แล้วเราจะได้ใจคนในชุมชนรอบๆของบริษัทเราได้อย่างไรคะ
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องถามว่าองค์กรเนี่ยมีความตั้งใจจริงในการที่จะดูแลเขาจริงหรือเปล่า ผมว่าชุมชนคนภายในหรือใครก็ตามที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย โดยปกติเนี่ยเวลาที่มีใครมาทำอะไรกับเรา ไม่ว่าจะให้หรือไม่ให้ ไม่ว่าจะช่วยตรงนู้นช่วยนี่เนี่ย มันมีเซนส์อยู่แล้วล่ะครับ ว่าเขาทำกับเราเนี่ยอย่างจริงใจมากน้อยแค่ไหน อันที่สองนะครับทำด้วยใจต้องทำแล้วมันให้ได้ผลด้วยนะพอเรามีความตั้งใจที่ดีแล้วนะครับเขาสัมผัสได้ตรงนั้นได้แล้วเนี่ยอย่าให้มันกลายเป็นเหมือนกับว่าตั้งใจดีฮะแต่พอไปทำเสร็จปุ๊บไม่มีเครื่องมือไม่มีกระบวนการ ไม่มีการวัดผล ไม่มีรูปแบบ ไม่มีอะไรก็ตามเลย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าจะได้ใจเขาเนี่ยนะครับมันคงต้องเป็นทั้งสองส่วนด้วย แล้วทำแล้วเนี่ยต้องให้ชุมชนให้คนที่เขาได้รับประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยเขาได้มีคุณค่าจริง ๆ จากสิ่งที่เราทำ
หัวใจสำคัญอันหนึ่งในการเข้าไปในพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนก็คือ การสื่อสาร ซึ่งต้องคำนึงถึงพื้นฐานความเชื่อ วัฒนธรรม ความนึกคิดของชุมชน และอยู่ในพื้นฐานของความตั้งใจดี ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน มิฉะนั้นอาจจะทำให้ชุมชนเกิดความเข้าใจที่ต่างไปได้
การทำความเข้าใจในแต่ละพื้นที่เป็นสิ่งจำเป็น แต่การทำความเข้าใจนั้นต้องแยกออกมาจากหลักการของ พี อาร์ ที่เป็นเรื่องของการทำ Image เมื่อใดยังคิดโครงการไม่จบ อย่าเปิดตัวออกไป เพราะมันจะเกิดผลเสียกลับมาตรงที่ว่า ภาพที่สังคมหรือชุมชนคาดหวังนั้น มันจะกลบความเป็นจริงที่เราทำและมันจะกลายเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงเราวันหลัง
เมื่อธุรกิจและชุมชนเห็นคุณค่าของการพัฒนาร่วมมือกัน ปัญหาที่ยากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมก็สามารถแก้ไขได้
CSR
เราทำได้
เราทำได้ คุณทำได้
โลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี